หืม สาวกหลักไปที่ภูเขาเฉินเลยกันหมดแล้วนี่ แล้วใครที่เข้ามาในพื้นที่หวงห้ามกันอีกล่ะ แทนที่จะไปที่งานเทศกาลเทพเจ้าสายฟ้า นางคงไม่ได้มาที่นี่หรอกใช่ไหม เข้าไปดูหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยฮึม เฟิงห่าวเจ้าเป็นยังไงบ้าง ในที่สุดข้าก็ได้ซึมซับคุณสมบัติธาตุสายฟ้ามา จริงงั้นหรือ เยี่ยมไปเลย ไหนเจ้าลองรวบรวมสติและลองตรวจสอบคุณสมบัติธาตุสูงสุดอีกทีสิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมข้าไม่สามารถควบคุมมันได้เลย ดูเหมือนว่ามีไฟชั่วร้ายที่ไม่สามารถอธิบายได้ในร่างกายของข้า เหมือนว่ามันจะถูกปลุกขึ้นมาแล้ว ครั้งล่าสุดที่ข้าอยู่กับชิงอูข้าก็รู้สึกแบบนี้ ให้ตายเถอะข้าไม่มีทางลืมเรื่องนั้นได้หรอกนะ แต่ตอนนี้ชิงอูไม่ได้อยู่ใกล้ๆ หรือว่าจะเป็นหยานชิง ไม่ไม่ไม่ข้าจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด ท่องไว้ท่องไว้พุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว มันเกินจะทนแล้ว เฟิงห่าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่นะ หยานชิง รีบหนีไปซะ ข้าจะทิ้งเจ้าไว้ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ ฮึหลุดแล้วสติหลุดแล้ว อ่ะนี่มัน เฟิงห่าวนี่เจ้ากำลังจะทำอะไรอยู่นะ
มาขนาดนี้แล้วยังคิดไม่ออกอีกเหรอ
เฟิงห่าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ เจ้าไม่ได้เจ็บปวดอยู่ใช่ไหม เฟิงห่าวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเราตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ข้าขอมอบร่างกายนี้ให้กับเจ้าแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ข้าคิดไว้ก็ตาม หยานชิงข้าขอโทษ ตอนทำขาดสติตอนนี้มาขอโทษ ไม่ต้องขอโทษข้าหรอก ข้าทนดูเจ้าทรมานหรือตายไม่ได้หรอกนะ หยานชิงข้าจะแต่งงานกับเจ้าอย่างเปิดเผยและถูกต้องตามธรรมเนียมอย่างแน่นอน พลังงานขั้นสูงสุดในร่างกายของเจ้าถูกกระตุ้นแล้วและเจ้ามีเพียงโอกาสเดียวในการที่จะปรับปรุงให้เป็นพลังงานขั้นสูงสุด จริงงั้นเหรอ ข้าขอบคุณในการช่วยเหลือของเจ้ามากๆเลยนะ ข้าเกลียดเจ้านี่แน่ ว่าแต่โอกาสที่ข้าจะรวบรวมพลังขั้นสูงสุดมันอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอ เออ มันอยู่ในตัวข้าน่ะ เออ ถ้างั้น เรา เออ เฟิงห่าวเจ้า
ไม่ธรรมดาสองครั้งรวดเมิ่งเอ๋อได้น้องสาวแน่ๆ